ดีค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยมื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง อ่ะ ลืมเดือนลืมวัน ออกบ้านทั้งทีฝนตกพนาเดินออกมารอรถเมล์นะคะ เราต้องออกมาก่อนเวลานิดนึง แต่งตัวอุ่นๆห่อด้วย <laughs> เพราะว่า เบิงเด้อ ในรอบสี่ปีขึ้นรถเมล์วันนี้มา ลุยกันนะคะ เที่ยงกว่าเนาะเที่ยงสี่สิบละ รถจะประมาณเที่ยง ห้าสิบรถเมล์มา
มายืนรอรถเมล์อยู่ในท่ารถเมล์แล้วพี่น้องขา
ก็เหลืออยู่ประมาณกี่นาที กี่นาทีเขาจะมานะคะเที่ยงวันนี้วันในวีคเอน เที่ยง ห้าสิบหกนาที เที่ยงห้าสิบหกนาทีนะคะเหลืออีกอยู่ประมาณสิบนาทีเนาะ มาล่วงหน้าไว้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมาจะลำบากนะคะ ฝนตกปรอยนิดๆอืม นี่คือความลำบากของคนที่ขับรถไม่เป็นนะคะถ้าสะดวกเนาะอ่าขับรถอ่าเป็นก็ไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะคะไปหาหมอหาหมอเนาะแต่สำหรับยายจ๋ามันคืออีสายไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าเรื่องไปทำงานเนาะ อ่าเรื่องยายจ๋าไปทำงานในเมืองนะคะเรื่องการขับรถเนี่ยเราก็เอารถเข้าไปไม่ได้อยู่ดีโอ้ยหนาวหนาวปิดหูปิดหู ไม่ได้อยู่ดีนะคะ แว่นก็จะใส่ หมวกก็จะใส่ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยชอบใส่หมวกเท่าไหร่นะถ้าเสื้อยัดตัวใหญ่มันจะมีแบบคลุมเนาะแต่ยายจ๋าว่ามันก็ไม่ได้หนาวขนาดที่เราจะต้องใส่เสื้อยัด ใหญ่ที่เป็นสำหรับสโนว์ลงนะคะเนาะแบบ กันฝนด้วยอันนั้นมันหนามากแล้วมันก็หนักด้วยนะ <laughs> เนาะ เพราะ ที่ทำงานยายจ๋ามันเป็นในเมืองนะคะเราไม่มีที่จอดรถเนาะ แล้วก็ที่โรงแรมเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจอดอีกอย่างหนึ่ง สำหรับลูกค้า โรงแรมเขาก็จ่ายค่าจอดสิบหกยูโรนะคะแล้วเราไปจอดข้างนอกนะทุกสองชั่วโมงจะวิ่งมากดมันเป็นไปไม่ได้เนาะ และการที่ยายจ๋า ไปทำงานนะคะที่ทำงานเขาก็จ่ายค่ารถเมล์ให้ อ่าเป็นประจำปีเนาะมันก็นับกิโลนะคะเหมือนกับเราไม่ได้จกตังเอง แต่เฮ้ยในเดือนนี้หรือทำงานไม่คุ้ม <laughs> นะขึ้นทุกปีนะคะพี่น้องขานี่เขาเรียกว่า abonnement จ่าย รถเมล์ของที่นี่เนาะเป็นประเภทที่ว่า อ่าสะดวกสบายไปไหนดูบัตร อันเนี้ย เขาเรียกว่าตั้งแต่รอบแรกหนาวหนาวไปถ่ายรูป <laughs> ดำปี้ปี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> เขาก็ใช้บัตรเก่าแล้วบัตรเก่าอีกเนี่ยนะคะกี่ปีแล้วเนี่ยสิบกว่าปีแล้วสิบเจ็ดปีแล้วเนาะทำงานโรง อ่าโรงแรมนะคะ อืมมองทางกันมารถเมล์จะมาตรงเวลาไหมวันนี้นะคะ ชีวิตเนาะมันก็มีทั้งทุกข์และสุขถ้าเรามองว่าทุกข์อะไรมันก็ทุกข์หมดนะคะแต่เรามองว่าเออชีวิตคนอื่นทุกข์มากกว่าเราลำบากมากกว่าเรา เราก็จะอยู่ได้ในสภาพของความเป็นจริงนะพี่น้องขานี่ชมเลย ใครอยากมาอยู่เมืองนอกนะ หนาวหนาว ผัวไปทำงานเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ไปหาหมอนะคะก็ยังโชคดีวันนี้คุณสามี จะเข้ามาตอน บ่ายโมงครึ่งมั้งบ่ายโมงครึ่งนะคะเพราะว่า เดี๋ยวไปดูกันที่โรงพยาบาล เนาะ โอ้สายนี้ไปที่สนามบินนะคะ สายทางบรัสเซลเนาะในเมืองบรัสเซล ยังไม่มาเลยเพราะยายจ๋าจะต้องเข้าเลเว่นพี่น้องจ๋า มาดูกันมาตื่นเต้นเนาะวันนี้ลูกสาวไม่ไปด้วยแต่เอาผ้าพันคอที่ลูกสาวถักให้มาใส่นะคะเออลูกสาวกอดไว้อุ่นๆห่อก็ดูเถอะ <laughs> จริงแล้วกระเป๋าอยากหิ้วสวยๆนะพี่น้องเอ้ย หิ้วบ่ได้ฝนตกเกาะคอเลย <laughs> เอ้ยอย่าห่วงแต่ความงามเด้อบ่ได้เด้ออยู่นี่มันหนาวพี่น้องเอ้ยรถมีมาแล้วพี่น้องขาตอนนี้บ่ายโมง สองนาทีนะคะกำหนดมา เที่ยงห้าสิบมาสายตีนแข็งแล้วพี่น้องเอ้ยมามาขึ้นรถเมล์กันฟ้าวๆจ้า มีคนอยู่เหมือนกันนะคะรถมาเลทวันนี้ ไปค่ะพี่น้องคะไปเจอกันในเมืองนะคะลงรถเมล์ตรงนี้นะคะผู้ใดจำได้เด้เนาะถ้ายายจ๋าทำงานเดี๋ยวไปต่อ รถเมล์ หน้าโบสถ์นะคะพี่น้องคะ ดูบรรยากาศครึมๆตึมๆมืดตื้อๆนะคะไม่มีแสง วันนี้ นี่จุดลง อุ้ยเบอร์แปดโอเคยายจ๋าต้องขึ้นเบอร์สองนะคะ <laughs> เนาะ เออ นี่เลยค่ะ ต่อรถไปอีกสอง ป้ายเนาะก็ลง เดี๋ยวมาดูก่อนเวลา ไอ้รถจะมากี่โมงนะคะแต่รถในเมืองเขาจะวนตลอดเนาะ แต่จะเดินขึ้นไปก็ได้นะคะหลังโรงแรม ที่ยายจ๋าทำงานเองเนาะ ชินกันไหมบรรยากาศตรงนี้พี่น้องเอ๋ย คิดฮอดคิดฮอดนะ ปกติจะมาลงรถเมล์ยามเช้า นี่ไปรถเมล์ทางโน้นค่ะปะ ดูกันสิ มองไปด้านโน้นนะคะรถก็จะมาทางด้านโน้นเนาะ ภาพนี้ทุกคนน่าจะชิน ที่ยายจ๋าถ่ายตอนเช้า ก่อนเข้างาน ทุกๆวันค่ะ โอ้ยหนาวนี่ รถเบอร์สอง นะฮะแต่ว่าต้องขึ้นอีกด้านหนึ่งเพราะเราต้องไปด้านโน้น นะคะอันนี้เขากลับไปที่ อ่าท่ารถ นะคะ หนาวหนาวพี่น้องลงรถแล้วลงรถแล้วรอรถต่อ มาจ้า คิดถึงบรรยากาศทำงาน ยังไม่ทันมืดเนาะเย็นๆเขาน่าจะติดไฟแล้วนะ เนาะ ซอยนู้นก็จะเป็นซอยที่เดินเข้าไปทำงานที่โรงแรมนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมเนาะโรงแรมที่หรูห้องใหญ่มากนะคะมีไม่กี่ห้อง เป็นระดับเศรษฐีมาอยู่เนาะ <laughs> ไม่เคยเข้าไปนะเห็นเพื่อนเขาบอกว่าห้องใหญ่มาก อ่ารอรถจ้า ฟังเสียงระฆังนะชอบมากเสียงนี้ อ่ะสองครั้งเองค่ะเบอร์สองมาแล้วพี่น้องจ๋าขึ้นรถเมล์กันจ้า นั่งไปอีกสองป้ายนะคะ นี่ ลงรถเมล์มาถึงโรงพยาบาลแล้วพี่น้องขาประตูทางเข้าเขาซ่อมทางโน้นเนาะยายจ๋าก็จะมาเข้าทางนี้นะคะ เข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว ทีนี้เราก็จะ เข้าไปจับบัตรคิวนะคะ เราถ่ายได้แต่ข้างนอกเนาะ เพราะว่า พอเข้าไปข้างในจริงๆก็ไม่ได้ ยิ่งตอนเจอหมอนี่หมดโอกาสนะคะพี่น้องค่ะ มาจ้ะ ต่อบัตรคิวอุ้ยคนเยอะ คนเยอะนะคะ ยายจ๋าก็จะไปกดคอมพิวเตอร์เนาะ มากดตรงนี้เลยนะคะ Volgende number ก็จะมี ticket ออกมาได้คิว เลยค่ะเรียบร้อยเตรียมรอคิวมาถึงแล้วนะคะพี่น้องคะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะ เฮีย อย่ากลับบ้านป้าป้าบอกกลับบ้านออกจากโรงพยาบาลแล้วพี่น้องขา เฮ้ยเนาะวันนี้ก็สแกนนะฮะถามไถ่อาการตึง เอ่อสแกนเนาะเขาใช้เครื่องเนาะเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่างวดที่แล้วสแกนคือเข้าเครื่องทั้งเครื่องใหญ่เนาะเอาหัวเข้าไปในเครื่องนะคะแต่รอบนี้เหมือนกับเครื่องซาวน่าเอ้ยเครื่องอุลตราซาวเนาะเขาเรียกว่าเหมือนคนซาวท้องเออ มากดตรงคอขึ้นต้น ไอ้ลำคอนะทั้งหมดเลยแล้วก็ขึ้นตรงที่ กกหู แล้วเขาก็บอกว่า โอเคเราไปฟังผลกับหมอพะนะ อ่าเราก็ต้องรอฟังผลหมอบ้านนะคะรอผลออก จะยังไงอะไร เฮ้ยเงือดไหลจมกับฝรั่งมันอย่างลำลีลำไหลนะคะพรุ่งนี้ก็จะเข้ามาต่อ ฮะ Is één keer niet gedaan นะ Ik ben beu van. Je moet koop ticket voor naar Thailand. Voor check alles.
<laughs> บอกว่ารำคาญมากเลยเธอ จ่ายตั๋วให้ฉันไปเช็คเมืองไทยดูแลสุขภาพเมืองไทยไหม <laughs> พูดไปนะคะพี่น้องขาเนาะอืม โอ้ย เจอแค่ค่าตั๋วก็หนาวขี้แล้วค่ารักษาค่ากินค่ายากอยู่หุ่นอีกนะ อย่าลืมว่าถ้ารักษาเมืองไทยนะคะยายจ๋าต้องจ่ายก่อน เนาะแล้วเอามาเบิกคืนที่นี่ อืม แต่ทีเนี้ย อ่าเขาจะยอมไหม เพราะว่าเราไม่ได้ไป holiday แล้วไปป่วยที่นู่น เออ ทีนี้เราตั้งใจที่จะไปเพื่อไปรักษา เพราะว่าการรักษาที่นี่มันก็มีขั้นตอนของมันนะคะ น่ารำคาญทีละอย่าง เนาะ อ่ะ รอฟังผลพรุ่งนี้กันอีกรอบ อืม พรุ่งนี้หูตาจมูกนะคะ อยากเช็คมากเลยกับตาก็จะนะ ไปค่ะพี่น้องขาผ่านไปอีกหนึ่งวัน อุ่นใจนะคะ ฝรั่งมารับกลับบ้าน วันนี้หนาวมาก อืม ยืนรอรถเมล์ปลายเท้าเป็นตะคริวขนาดใส่ถุงเท้าสอง สองถุงเท้านะ <laughs> ดูห่อดิ เนาะผ้าพันคอลูกสาวนะ หลายอันเนาะที่จะใส่ผ้าพันคอพิเศษนะคะ ก็คือของลูกสาวทำให้ทุกคริสต์มาสทุกปี นางบอกปีนี้เห็นแม่ เอ่อใส่มา นางบอกว่าปีนี้ไม่ได้ทำให้นะเนี่ยหม่าม้าเขาว่างั้นนะคะ ของขวัญดีต่อใจเนาะลูกไม่มาก็กอดอุ่นๆ <laughs> เนี่ยมานั่งคุยกันนะคะบน อ่าที่โรงพยาบาล อ่านัดเข้าเช็คสองโมง ก็รอนานเหมือนกันวันนี้คนเยอะมากสำหรับห้องที่จะไปสแกนเนาะเขาเรียกสแกนเขาเขียนมาว่าสแกนนะคะแต่ว่ายายจ๋ามองว่าเหมือนคล้ายๆอุลตราซาวด์ นะอืมดูการเต้นดูเส้นดูอะไรตรง ต้นคอข้างหน้ายายจ๋าบอกสามีว่าเอ้าฉันไม่ได้มีปัญหาทางหน่อยทางหน้าเนี่ย ฉันมีปัญหาข้างหลังแล้วมันดึงมาตาทำไมไม่จี้ตรงต้นคอตรงหลังอะไรทางงุ้นก็ว่างี้ เขาก็คงเช็คทั้งหมดนะคะยังเหลืออีกหลายอย่างหลายขั้นตอนเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ยไปค่ะกลับบ้านกันอากาศหนาวๆ เมื่อกี้ลงรถเมล์เนาะตรงโบสถ์อ่าลงแป๊บเดียวรถเมล์ก็มานะคะก็เลยไม่ได้ยืนคุยตรงนั้นนานอืม ก็ คนแก่ขึ้นรถเมล์เยอะเหมือนกันนะคะวันนี้เพราะว่า เอาธรรมดาเนาะที่นี่คนรอบกลางวันสายๆอย่างเงี้ยคนทำงานนี่จะขึ้นรถเมล์ตอนเช้าแต่เช้า นะคะหรือคนทำงานกะบ่ายเนาะ ก็รอบกลางวันนี้ก็จะเป็น คนแก่ที่นั่งรถมาในเมืองนะคะก็จะมีแต่คนแก่เต็มรถ มานั่งเบียดกันอืม <laughs> คนเยอะอยู่นะคะสำหรับวันนี้เนาะ โหมืดทั้งวันเลยประเทศอื่นหิมะตกเบลเยียมยังไม่น้องค่ะว่าคาเวดุนโซ อืม กลับบ้าน อ่ากลับบ้านหรือจะไปไหนเนี่ย ประสิทธิ์ เหมือนแวะมาผิดทางไปช็อปเหรอปะ อือฮะ อ่าอ่าออกทางเฮเวเลสายทางด่วน นะคะก็จะเร็วเนาะ อ่าเพราะว่า อย่าอย่าอิสวาถนนสายทางด่วนไปโผล่อีกซอยหนึ่งเพราะว่าทางผ่าน สายธรรมดาที่นั่งรถเมล์มา เขากำลังทำถนน นะคะก็จะ รอนาน ติดคิวนะคะพี่น้องขา กลับบ้านกันจ้า โอ้ยอุ่นใจฝรั่งมาฮับกลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า เอามาคุยกันต่อมาคุยกันต่อนะคะนั่งอยู่ในโรงพยาบาลวันนี้ยายจ๋าเพิ่งเห็นเนาะอยู่บ้านเขาก็ไม่คุยเขาก็คงไม่อยากให้พ่อเขา เอ่อเห็นอาการลูกชายมั้ง ในความรู้สึกเขาก็อึดอัดเหมือนกันกับสิ่งที่ น้องเข้ามาสั่งสั่งสั่งนะเขาพูดเองเลยว่า น้องพี่ชายทุกคนที่เข้ามาเนี่ยมาแป๊บแป๊บหนึ่งเราน่ะหนักกว่าใครยิ่งเธอเนี่ยฉันก็ดูพ่อหน่อยเดียวว่าซ่านเขาพูดเองนะวันนี้เหมือนกับระบายเพราะเมื่อวานเนี่ยพอนางเข้าบ้านอ่าพ่อ อ่าแก ไปคีโมมาเนาะอารมณ์แกคือสั่งสั่งแล้ววิดบุ้มใส่ลูกชายแล้วลูกชายก็เลยพูดไปว่า เอ่อ เหมือนน้องสาวอะสั่งว่าเออ คือต้องทำนั่นทำนี่ทำนี่แล้วทีนี้พ่อก็มาสั่งลูกชายลูกชายก็เลยวิดบึ้มกับเอ่อพ่อว่า อ้าวก็พี่ชายใหญ่ก็บอกอยู่ช่วงนี้ว่างนั่นนี่เขาก็คุยกันไปเนาะแต่ทีนี้วันนี้มานั่งพูดเองเลยนะคะว่า เขาคิดยังไงกับเธอเขาว่างั้นเขาคิดยังไงกับเธอเธอทำงานไอ้เธออยู่บ้านเนี่ยเธอก็ป่วยไม่มีใครใส่ใจตั้งแต่หอยแล้วนะตั้งแต่ซื้อหอยมาแล้วนะฉันไม่พอใจนะคะ น้องก็เหมือนกันอย่าไปใส่ใจเลยเหมือนเมื่อวานเห็นมือแกเขียว เย็นมาตอนกินข้าวเราทำอาหารให้ รู้ว่าแกไปคีโมมาอาแกอารมณ์ไม่ค่อยจอยเนาะเราเข้าใจนะคะแต่ว่าเราก็ใส่ใจทำอาหารทำอะไรให้เสร็จแล้วทีนี้ มือแกเขียวขึ้นมาทั้งสองมือ ไอ้เราก็คุยกับพี่ปองอยู่เนาะพี่ปองบอกว่าลองเอาน้ำอุ่นไปให้แกแช่ดิไอ้ยายจ๋าแกเดินมาอวดลูกชายนะอุ้ยดูมือฉันสิแต่ว่าแกก็เครียดอะดูแกก็เหมือนคนปานิกเนาะคนคน เอ่อคนเครียดเนาะอ่าเอามือมาโชว์ลูกชายซีดแล้วเขียวตั้งแต่เล็บขึ้นมาถึงมือนะคะมันผลจากการทำคีโมเพราะว่ารอบนี้แรงมาก เนาะ อ่า แล้วทีนี้ไอ้เราอ่ะคนไทยเออก็คุยกับพี่ปองในสาย Messenger อยู่อะลองตักน้ำอุ่นไปให้แกแช่ดูซิไอ้เราก็ยังไวเลยนะ ว่าจะไม่ใส่ใจก็อดไม่ได้นิสัยคนไทยนะคะหิ้วน้ำไปให้ หิ้วน้ำไปให้กะละมังน้ำอุ่นเพื่อให้แกแช่ แล้วแกตอบขึ้นมา จะมาแช่ทำไม มันไม่มีประโยชน์ แล้วแบบทำเสียงอารมณ์ใส่เรา อ่ะ โอเค เราก็ถอยหลังมา โอ้ย อ่า ขอโทษขออภัยนะ พูดในใจนะ ไม่ในใจแล้วพูดกับพี่ปองนะว่า โอ้โห เขาเรียกว่าสอดใส่เกือกผิดที่อีกแล้วนะคะ ทีนี้มาบอกสามี สามีก็บอกว่า เออ ปล่อย ถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ต้องใส่ใจ เธออย่าไปสนใจมาก ยิ่งเรียกร้องความสนใจ เอาคนนั้นมาสั่ง คนนี้มาสั่ง เขาพูดเองของเขาเลยนะคะ เออ นะ <sighs> แล้วเครียดหลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนกับการว่าอยู่กับเราเนาะ เรารับผิดชอบ เราใช้จ่ายทุกอย่าง แต่ส่วนของพ่อ เวลาลูกสาวสั่งซื้อของอะไรเนี่ย เขาจะหักเงินในบัญชีของพ่อนะคะ แต่ส่วนลูกชายที่อยู่ตรงเนี้ย เธอต้องรับผิดชอบตรงนี้ เหมือนค่าหมอ อ่า เขาเรียกยังไงอะ ค่าหมอโรงพยาบาลที่มันมีใบที่ส่วนเกินต้องจ่ายนะคะ ให้เราเป็นคนจ่ายจริงๆแล้วอะ มันมีบิลมา มันมีเลกนิ่งมาเนาะ อ่า เขาน้องคนรองถือบัตรถือบัญชี ก็จ่ายไปเลยไหมอะ เวลา เวลามึงซื้อของกันน่ะ เขาว่างั้น เวลามึงซื้อของกันน่ะ มึงหักพัวพัว แล้วเวลาค่าโรงพยาบาลทำไมจะต้องมาให้ฉันจ่ายก่อน แล้วค่อยมากดทีหลัง แล้วทำเป็นเฉย ทำเป็นชา เออ แม้กระทั่งไปหาหมอ ยี่สิบห้า ยูโรจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเราเลย เขาว่างั้น อันนี้นี่มันโยนมาหาเราเห็นฉันเป็นคนง่าย ต่อไปนี้ฉันต้องเดือดมั่งแล้ว เอ้ย ฝรั่งจมเด้อ จมพี่จมน้องเด้อ อันนึกว่าแต่เมียจมซื่อๆ แล้วก็ <laughs> เอ่อ จริงๆแล้ววันนี้พูดของเขาเองแบบในความรู้สึกจริงๆแล้วมันหนักอยู่ที่เธอ พวกเขาลืมไปหรือเปล่าว่าเธออยู่บ้านเนี่ยเธอป่วยนะ เออ เธอไม่ได้อยู่บ้านเพื่อที่จะดูแลนะ เออ เราก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลย นี่ เขาควรดีใจด้วยซ้ำ พวกนี้มาแป๊บๆ มาแต่สร้างปัญหาว่างั้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เดือดเขาว่านะคะ <sighs> อืม จริงๆนะ คนเราเนี่ยพอได้มากมันก็เห็นแก่ตัวนะคะ นี่แหละมันเป็นความง่ายของเขาเนาะ ที่ง่ายกับพี่กับน้องหลายเรื่องราว อันนี้เขามาเดือดตรงที่เรื่องเงินทอง แล้วน้องสาวสั่งว่าต่อไปเนี้ย ฉันกลับทำงานเลยนะ ปู่ต้องไป เอ่อ โรงพยาบาลคีโมทุกวันพุธทุกอาทิตย์เลย สี่อาทิตย์ติดกัน อ่า เธอเป็นคนไปส่งตั้งแต่เช้า ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวรอบบ่าย ถ้าใครไปไม่ได้ ฉันเลิกงาน เดี๋ยวฉันจะไปรับเอา เขาเขียนว่าเธอต้องไปส่งตอนเช้า ทีนี้เจ้านี้บอกว่าทำไมต้องโยนให้ ให้ฉันคนเดียว เออ เพราะว่าตอนเช้าน่ะมันสะดวกไหมอ่ะ เพราะฉันก็ต้องรีบเข้างาน แล้วก็ช่วงนี้ฉันก็คุยกับพี่ชายใหญ่แล้วว่า เออ ก็บุ๊กกันวันกันมา เขาก็พูดอะนะ เออ แต่นางคือไม่พอใจคือน้องอ่ะไม่ทันได้ปรึกษาว่าเอาไงยังไง แต่พอเข้ามาปั๊บนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ยายจ๋าโกรธหลายครั้งคือ อ่า ต้องทำ ต้องทำ เธอต้องนั่น เธอต้องนี่ไป พ่ออย่างนั้น พ่ออย่างนี้ อ่า แล้วทีนี้เขา ตอนชนกับเราเขาไม่ค่อยมีอาการนะคะ พอเจอกับตัวเอง แหม แสดงออกวันนี้เดือดระบายกับเมีย อ่า ต่อไปนี้อย่าไปใส่ใจมาก เขาว่างั้น อืม เธอดูแลตัวเอง สมองตัวเอง <laughs> อดได้ไหมคนไทยเนาะ อดได้ไหมนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังอาการตัวเอง แล้วก็ อาการคุณปู่นะคะ อืม กับเริ่มจะเป็นเด็กลงทุกวัน แล้วยิ่งมีคนสปอยเนาะ เขาเรียกว่า เออ คนเอาใจ ลูกมาเอาใจแบบชั่วโมงเดียวนี่ โอ้โห เอาจุดนั้นนะคะ เนาะ มาแสดงอาการใส่ แล้ววันนี้ตื่นเช้ามาดุอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยนะ ดุยายจ๋าว่าบ้านหนาว สิบเจ็ด องศา ยายจ๋าใส่เสื้อหนาวเนาะ เสื้อแขนยาวคลุมเสื้อนอน มันก็เลยไม่รู้สึกแล้วเราก็ดื่มกาแฟใช่ไหม นางลงมานางเลาะเปิด <laughs> เปิดความร้อนในห้อง ห้า ห้า ทั้งเครื่องทุกเครื่องเลย แล้วก็ในครัวร้อนมาก ยายจ๋าก็เลยขึ้นไปข้างบนทำความสะอาดห้องแก เปิดหน้าต่างปิด เครื่องทำความร้อนในห้องนอน ร้อนเปี้ยเลย ในห้องนอนแกแล้วเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะให้ลมมันเข้า เพราะว่าน้องสาว อ่า แกไปโรงพยาบาลมาเมื่อวานนะคะ แกไปทำคีโมมา ต้อง ปฏิบัติความสะอาด การเปลี่ยนฉี่เปลี่ยนเยี่ยว ล้างทำความสะอาดแก ยายจ๋าต้องใส่ถุงมือ เพราะว่า คำว่ายาที่คีโมมันเป็นของ มันเป็นไวรัสระวัง อ่า ติด คล้ายๆว่ามันจะติดเราได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องรักษาความสะอาด double คูณสอง แกเข้าห้องน้ำฉี่ต้องกดน้ำสองรอบ ล้างมือ แล้วเราก่อนจะนั่งเราก็ต้องเช็ดแล้วก็กดน้ำ อืม เนาะ ใช้เจลเช็ดไอ้ขอบที่นั่งนะคะ ยายจ๋าก็มาจี้ลูกชายอยู่ เพราะว่าปู่แกยืนแล้วมันจะสปริง เขาเรียกอะไร มัน กระเด็นออกข้างนอก ทีนี้ลูกสาวสั่งไว้ว่าห้ามยืนฉี่ให้นั่ง อ่า เสร็จแล้วกดสองรอบ แล้วก็ล้างมือล้างเจลให้สะอาดนะคะ แล้วเราคนที่เข้าไปทุกครั้งต้องดูด้วย อันนี้เขาก็บอกมาดีเนาะ ก็คือการดูแล ตื่นเช้ามาเราขึ้นข้างบน เราก็ใส่ถุงมือไปเคลียร์ ฉี่ของแกในห้องนอน แล้วกลิ่นยากลิ่นอะไรมันก็แรง เราก็เปิดหน้าต่างปิดโซฟา ปิดเครื่องทำความร้อน ทีนี้แกขึ้นไปเอาอะไรไม่รู้ แกโวยวายว่าห้องแกหนาว <laughs> ขึ้นไปเอาอะไร เราก็เลยบอก เอ้า ฉันก็เปิดเพื่อที่จะลมเข้าไง ลูกสาวเธอสั่งไว้ไม่ใช่เหรอ เออ ก็ว่านะ มันหนาวงั้นงี้ เออ ลงมาดุลูกสะใภ้นะคะ เอา เธอขึ้นไปเธอก็ปิดซะกันแล้ว แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่ข้างบนจะไปเปิด ความร้อนไว้น่ะ มันแพงค่าไฟ นะ เออ แล้วทีนี้นางก็ไปนั่งอยู่ในครัว ยายจ๋าเสร็จเดินลงมา โอ้โห ห้องนั่งเล่นที่ว่ายายจ๋านั่งไลฟ์สดนะคะ ร้อนมาก ยายจ๋าก็ปิด ผ่อน ไม่ได้ปิดนะ ผ่อนเหลือเบอร์สอง ทั้งสองอันเนาะ มันก็เบาลง แล้วทีนี้นางออกจากครัวกำลังจะออกมา เอ่อ ยายจ๋าก็ปิดไฟนะ แล้วก็ปิดเครื่องทำความร้อนในห้องครัว เพราะว่าอากาศห้องน่ะ พอบ้านน่ะมันอุ่นแล้ว มันก็จะอยู่ตัวของมันใช่ไหม อ่า ไม่พอใจนะคะ จะปิดทำไมเนี่ย เธอรู้ไหมว่ามันหนาว เอ้า ก็เธอไม่ได้อยู่ในครัว ฉันก็ปิดเนี่ย ร้อนหายใจไม่ออกแล้วนะ นะ แกไม่รู้สึกนะคะ เออ เราก็พูดแค่นั้น แกก็ดูไม่พอใจ แกก็มาเดินมานั่งที่หน้าทีวี อ่า ห้องทีวีมันก็อุ่นเนาะ แล้วแกก็พูดแค่นั้นนะคะ อ่ะ อารมณ์ตอนนี้บอกเลยว่า ไอ้ปู่ก็สวิง ไอ้ลูกสะใภ้ก็สวิงนะคะ เอา หันใจลึกๆกัดลิ้นเจ้าของไว้เด้อไอ้จ๋าเอ้ยเนาะ <chuckles> พอมาเจอสามี พอเจอสามีระบายบ้างก็น่าสงสารนะ พวกนี้เอาจริงนะ คำว่าผลพลอยได้นะคะ ผลพลอยได้ไม่เข้าใครออกใคร เออ แต่ความรับผิดชอบมันหนักอยู่ที่เรา แต่ผลประโยชน์ของเขาอย่าให้ขาดโดยเด็ดขาด อันนี้เห็นได้ชัดเจนนะ อันนี้คนเงียบนะ ถ้าไม่เต็มที่จะไม่พูดเลย นี่วันนี้อาการหนัก แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะจริงๆ อันนี้ยายจ๋าก็ยอมไม่ได้นะ จริงแล้วเราไม่รู้เรื่องกับเขาหรอก ถ้าเขาไม่เล่าให้เราฟังนะคะ พี่น้องขา นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า เกี่ยวกับพวกเนี้ยต้องให้สามีจ่ายก่อน จริงๆแล้วเขาก็มีบัตรมีอะไรที่จะกดจ่ายไปเลยให้มันจบไปครั้งเดียว นะคะ เพราะว่ามันจะมีใบ เหมือนจดหมายมาหนังสือสีแดงแล้วก็เออเนาะ แต่เนี่ยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วทำเป็นเฉยชานะคะ เออ ตัวเองเนี่ย กลัวเงินพ่อหมดหรือไง <chuckles> อันนี้พูดเอง <chuckles> เขาก็บอกว่าไม่ไหวละฉันนะ ฉันยอมมาตลอด ต่อไปนี้ฉันไม่ไหวละฮะ แล้วก็ฉันก็เห็นอาการที่เขาทำกับเธอ มันก็มากไปนะ เราก็เลยบอกว่าขอบคุณว่าถ้าเธอเดือดให้ฉันบ้างมันก็ดีนะ ฉันเต็มใจที่จะดูแลพ่ออยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ น้องเธอทำหรือว่าสิ่งที่คนเข้ามา วุ่นวาย อ่า เข้าใจว่าห่วงพ่อนะคะ แต่ว่าการที่จะมาแป๊บๆ แล้วเราคนดูแลอยู่ตรงนี้ แล้วใช้อำนาจสั่งสั่งสั่งโดยที่ไม่เห็นหัวเราเลย อันนี้ เราก็ไม่ไหวนะคะ เราก็ขอบคุณสามีเนาะ สามีก็กอดนะคะ ฉันเข้าใจเธอ อืม อย่าไปใส่ใจมาก ถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพูดกับแก ปล่อยแกอยู่อย่างนั้นแหละ ป๊าป๊าก็ว่างั้นนะคะ โอ้ย ไปแล้วพี่น้องจ๋า สามีจอดเติมน้ำมันมาเบิ้งราคาน้ำมัน ตรงนี้เขาบอกว่าถูกสุด เขาจะดูในเว็บไซต์นะคะ มันคล้ายๆ อ่า เป็นที่ บางที่เขาก็จะลดราคาเป็นวันๆเนาะ อันนี้ หนึ่งยูโรหกสิบแปด นะคะ ต่อหนึ่งลิตรเนาะ นะ อ่า อันนี้ถือว่าถูกนะ ครั้งที่แล้วยายจ๋าว่ายืนตรงเนี้ยเกือบสองยูโรนะ มันที่นี่เราต้องเติมเองนะคะ พี่น้องคะ ข้างหลังเลย <laughs> เห็นไหมเอ่ย อ่า มันไม่เห็นนะ ยืนข้างนอก เนาะ นู่นเลย ดู วิ่งรีบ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  ดูซิว่ากี่ลิตรนะคะ เติมน้ำมันวันนี้กี่บาท อ่า หนึ่งลิตรหนึ่งยูโรหกสิบแปด อืมยี่สิบสี่ยูโรแล้ว ข้างบนเป็นราคาเงินนะข้างล่างเป็นลิตรเนาะ อ่ายี่สิบห้ายูโรเต็มแล้วเหรอทำไมเติมน้อยจัง หมายความว่า รถเขาจะเต็มถังเนาะเห็นลดราคาเขาก็เลยแวะเติมไว้นะคะวันนี้จ่ายไปยี่สิบห้ายูโรเนาะ อ่ายี่สิบห้ายูโรสิบสี่ลิตรเหรอ Warum so wenig vierundzwanzig
Omdat ik vrijdag moet komen.
อ่า
Morgen is het nog goedkoper, maar nu is het.
อ่าหมายความว่าน้ำมันถังไม่ได้ยุบนะคะเขาเห็นราคามันลดก็เลยแวะเออเพราะตรงเนี้ยมันจะดูเขาจะดู อ่าใน ปั๊มน้ำมันเนี่ยในในเว็บไซต์ของเขาว่าตรงไหนลดไม่เหมือนลูกสาวนะลูกสาวเนี่ยโอ้หมดตรงไหนก็เติมตรงนั้นไม่ได้มองราคาเลยสามียายจ๋าเนี่ยทุกอย่างรอบคอบแม้กระทั่งค่าน้ำมันนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นไปไม่ได้นะเติมน้ำมันยี่สิบห้ายูโรแล้วมาแวะเติมเนี่ยปกตินี่เจ็ดสิบแปดสิบเป็นร้อย <laughs> เนาะ เอออันนี้แวะเสยยี่สิบห้ายูโรนะไปแล้วพี่น้องคะ เนาะถ้ารู้จักใช้เงินนะคะ เอ่อประหยัดเนาะทุกเรื่องราวมันก็อยู่ได้นะคะ